พยายามที่จะใช้ทุกชิ้นส่วนนำมาใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุด มันไม่อ้วนจริงค่ะทุกคนว่าเราไม่ใส่น้ำมันกระทะร้อนแล้วก็ลงเลยค่ะ อันนี้คือเสียงที่คุณคู่ควรค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Seafood Therapy กับมิลานกาเทมี่เดวิสนะคะสำหรับ EP นี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง Zero Waste กันค่ะ Zero Waste ก็คือการที่เราพยายามที่จะใช้ทุกชิ้นส่วนให้นำมาใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุด วันนี้เราก็จะมาพูดถึงการเอาแซลมอนของเราในส่วนของหนังเนี่ยมาทำเมนูลาบปลาแซลมอนทอดกันค่ะ แล้วก็ส่วนอื่นของแซลมอนก็สามารถที่จะมาทำได้เช่นเดียวกัน ในส่วนของหัวก็สามารถที่จะไปต้มซีอิ๊วนะคะ ในส่วนของก้างก็สามารถที่จะไปต้มซุปค่ะ แล้วก็ในส่วนพุงเป็นส่วนที่อันชอบมากเลย เพราะมันมันมากก็เอาไปย่างนะคะ ย่างเกลือแล้วก็บีบมะนาวนี่คืออร่อยฟินสุดๆเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเลยก็ต้องมีหนังปลาแบบนี้แวะคำมาอย่างสวยงามเลยนะคะเอาตัวแซลมอนเนี่ยมาย่างตรงหนังของมันเนี่ยแล้วคือมันไม่อ้วนจริงค่ะทุกคนว่าเราไม่ใส่น้ำมัน เสร็จแล้วเราก็เอากระดาษซับมันค่ะ ระหว่างนี้เราก็คือเปิดเตาอุ่นเตาไว้ก่อนได้เลยนะคะ เปิดไฟที่ไฟกลางนะคะปรุงเกลือพริกไทยเล็กน้อยนะคะปรุงรสเราต้องเอาส่วนที่เป็นหนังปลานะคะลงเพราะเป็นส่วนที่มีไขมัน ค่ะกระทะร้อนแล้วก็ลงเลยค่ะ อันนี้คือเสียงที่คุณคู่ควรค่ะ มันต้องเสียงประมาณนี้นะคะเราไม่ต้องไปกลับอะไรเขาว่ากลับตอนนี้มันก็จะเละนะคะ ดูยังไงว่าเริ่มสุกแล้วเริ่มดีแล้วก็คือมีความพองของหนังปลาค่ะ จะมีบับเบิ้ลขึ้นมานะคะ สามารถเอาขึ้นได้แล้วตอนนี้นะคะ หรือพลิกอีกแป๊บเดียวก็คือเสร็จเลย ชอบอะไรที่มีความกรอบข้างนอก ยังมีความกรุบข้างในอีกนิดนึงพลิกแล้วประมาณนับ1ถึง20อ่ะวิอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 9 10 11 12 13 14 15 20ค่ะจบค่ะคุณอันนี้คือได้ละ เลย นำมาหั่นนะคะเป็นคำๆหอมแดงข้าวคั่วพริกป่นนะคะ น้ำตาลประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ น้ำปลาแท้ใส่ประมาณ2ช้อนผักชีของเรา สุดท้ายนะคะบีบมะนาวเป็นคนชอบเปรี้ยวบีบให้หมดเลยค่ะตักใส่จานเสิร์ฟได้เลย หรือใครจะกินเลยตอนนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะอย่างถ้าเป็นนิลาก็คือกินเลยค่ะ ในชามผสมเนี่ยทนไม่ไหวแล้ว อร่อยมากอ่ะมันดูดีจริงๆแล้วก็โรยข้าวคั่วหอมๆนิดนึงผักชีติดท้ายนิดนึงค่ะเป็นอันว่าเสร็จแล้วน่าทานไหมคะเมนูจาก Zero Waste เราใช้ชิ้นส่วนทุกอย่างเนี่ยของแซลมอนมาทำนะคะนี่เป็นหนังปลาแซลมอนทอดแบบไร้น้ำมันนะคะปีต่อไปจะเป็นอะไรติดตามชมกันได้เลยนะคะ หรือว่าเพื่อนๆอยากที่จะทราบอะไรหรืออยากดูอะไร ยังไงบอกเราได้เลยนะคะ ตามที่อยู่ด้านหน้านี้ได้เลยค่ะ ขอชิมก่อน มันดีจริงค่ะทุกคน เริ่มร้อนแล้วนะคะ แล้วก็ซับมันนะ อร่อยมากอ่ะ เดี๋ยวก่อนคัดก่อนกินต่อเลย